พี่น้องครับ มาออกกำลังกายกับกรมพละศึกษากันเถอะครับ พี่น้อง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เปลี่ยนลุคเล็กน้อยนะครับสำหรับการประกวดโครงการหล่อสวย ด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาสำหรับกรมพละศึกษานะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เรียกว่ามีการปรับตัว เริ่มจากการประกวดตั้งแต่แรกๆนะครับ ที่เรียกว่าผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยก็มากันด้วยร่างกายที่อวบอั่นนะครับ แต่ว่าพอเริ่มเข้าสู่กลางๆของการประกวดครับ แต่ละคนก็เรียกว่าฟิตซ้อมร่างกาย แล้วก็ รักษาหุ่นฟิตหุ่นกันอย่างดีนะครับ ด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาก็มีสภาพร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปครับ วันนี้ก็เลยต้องมาเป็นนักกีฬาร่วมด้วยกับ ผู้เข้าประกวดนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ 5 นะครับของการประกวดนะครับ ซึ่งโครงการหล่อสวยเนี่ยจะประกวดทั้งหมด 10 สัปดาห์นะครับ และสัปดาห์ที่ 6 นะครับ ซึ่งเป็นผมจะวิ่งทำไมครับ ซึ่งสัปดาห์ที่ 6 นะครับจะเป็นสัปดาห์ที่จะต้องตัดตัวนะครับจาก 30 คนให้เหลือเพียง 10 คนเท่านั้นครับแบ่งเป็นชาย 10 แล้วก็หญิง 10 นะครับ ก็ไปติดตามกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปแต่ว่าสัปดาห์นี้ก็ยังมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ 5 รางวัลนะครับที่เป็นรางวัลใหญ่ของชายและหญิงนะครับ มีให้ทั้ง 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มชายและกลุ่มหญิงมีอะไรบ้างไปฟังรางวัลกันครับ
ประกวดครั้งนี้ผู้ที่ชนะการประกวดเนี่ยนะคะจะได้ตั๋วนะคะเดินทางไปญี่ปุ่น นะคะ เป็นแพ็กเกจทัวร์ นะคะ2ที่นั่งพร้อมเงินสด 100,000 บาท รางวัลที่2เนี่ยก็เป็นไปเกาหลี นะคะ เป็นแพ็กเกจทัวร์เกาหลีนะคะพร้อมเงินสด2ที่นั่งเหมือนกันค่ะพร้อมเงินสด 50,000 บาท แล้วก็ รางวัลที่3ก็จะเป็นแพ็กเกจทัวร์ นะคะกรุงเทพ ฮ่องกง พร้อมเงินสด 30,000 บาท แล้วรางวัลที่ 4 ก็จะเป็นแพ็กเกจทัวร์2ที่นั่งกรุงเทพภูเก็ตนะคะพร้อมเงินรางวัลนะคะพร้อมเงินสดอีก 15,000 บาท ในขณะเดียวกันก็มีสุดท้ายก็คือ เป็นแพ็กเกจทัวร์กรุงเทพหัวหิน นะคะ พร้อมเงินสด 10,000 บาทค่ะ
และนั่นคือรางวัลนะครับสำหรับการประกวดในครั้งนี้ครับจากท่านอธิบดีแสงจันทร์วรสุมันอธิบดีกรมพละศึกษานะครับ ตอนนี้นะครับเราได้เวลาแล้วครับที่จะไปสู่กองประกวดในสัปดาห์นี้กันไปพบกับทางคุณเอเอกสิทธิ์อินทรสิทธิ์ได้นะครับ ที่กองประกวดสำหรับสัปดาห์นี้ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
กลับพบกันอีกครั้งครับการประกวดหล่อสวยด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาครับซึ่งสัปดาห์นี้ครับเป็นการทำ Daily Workshop ในสัปดาห์ที่ 5 ครับ ซึ่ง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้น ยังไม่มีโอกาสที่จะมานั่งคุยกันอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมอยู่กับผู้เข้าประกวดทั้ง 3 คนครับ สวัสดีครับคุณจุดครับอ๋อ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับถามจริงทำไมถึงชื่อจุด
ตอนเข้าปีหนึ่งชื่อผมนี่ชื่อผมชื่อวุฒิ
ชื่อวุฒิ
แต่ทีนี้ตอนป้ายรับน้องเนี่ยมันเขียนวอแหวนเราเด็กสระอุแล้วทีนี้ตรงวอแหวนเนี่ยมันไม่มีหัว
อ่าฮะ
ก็ตามวิสัยทัศน์ของรุ่นพี่ฮะก็เขาก็จะเอาปากกาเนี่ยมาแต้มชื่อน้องๆมีชุมชายุงฉายาอะไรเงี้ยแต่นั้นผมก็เลยชื่อจุดมาตลอด
อ๋อ เป็นที่มาของคำว่าจุด
จุดฮะ
จุดจิ๊ดจ๊าด
ใช่ฮะ
เข้าเรื่องเลยครับ1 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีการลดน้ำหนักด้วยหลักวิทยาศาสตร์การกีฬายังไงบ้าง
อ๋อผมตอนเช้านี่ตื่นมาวิ่งก่อนเลยครับคือวิ่งยืนพื้นคือวิ่งวันละชั่วโมงตอนเช้านะฮะแล้วตอนในช่วงตอนเย็นของแต่ละวันก็จะสลับกันเป็น
ชั่วโมง
weight วันหนึ่ง cardio วันหนึ่ง weight วันหนึ่ง cardio วันหนึ่งจนครบคือ
cardio นี่คืออะไรอ่ะ
cardio นี่คือการออกกำลังกายเพื่อให้ระบบ ของหัวใจเนี่ยเต้นปกติฮะคือแบบ
อ๋อ นึกว่าเป็นยี่ห้อขนม
มัน อ๋อไม่ใช่ฮะ <laughs> เสร็จแล้วก็คือพอเราทำต่อเนื่องเรื่อยๆก็มันก็จะมีแบบ พัฒนาการร่างกายที่ดีขึ้นระบบหายใจก็ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ครับความดันก็ลดลงอะไรเงี้ย หน้าตาก็หล่อขึ้น
ว่ายน้ำ เหรอครับ
ว่ายน้ำว่ายน้ำครับว่ายน้ำเป็นปกติฮะ
ใส่ชุดว่ายน้ำได้เหรอ
ใช้ได้ครับตอนแรกนี่ไปเขินมากเลยที่สระว่ายน้ำคนมองเยอะไงอ้วน
ทำไมอ่ะ อ๋อ
ตอนสมัยก่อนผมหนักเป็น141โล
อ่ะ
เขินมากเลยตอนจะลงสระแม่งทั้งนมทั้งพุงอะไรเงี้ยครับเสร็จแล้วพอลงไปพัฒนาการเราดีขึ้นเรื่อยๆจากวันที่เราว่ายแค่ไปกลับหนึ่งรอบหยุดทุกวันนี้20รอบไม่หยุด
ครับผู้เข้าประกวดคนต่อไปครับน้องนิ้น
ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ผมเรียกชื่อเขาผิดมาเกือบทุกสัปดาห์ครับทั้งมิ้ม นิ้น ชื่อ เรียกยากมากเหมือนน้องจุดถามก่อนทำไมถึงชื่อนิ้น
เพราะว่าพ่อหนู ชื่อนอหนูเหมือนกันไงก็เลยตั้ง
อ๋อ นอนหนูเหมือนกันนิ้นนี่มีความหมายยังไง
ไม่มีอะค่ะ <laughs> ไม่มี
ไม่มี แต่เพื่อนเคยเรียกผิดไหมเคยทักผิดไหม
เคย
ประจำ
ก็นิ้งมั่งอะไรอย่างพี่อะไรแบบพี่อะ
โอเคหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเราลดน้ำหนักด้วยหลักวิชาการกีฬายังไงบ้าง
<laughs> ก็ไปฟิตเนส ทุกวันนะคะแล้วก็เสริมก็ว่ายน้ำค่ะ
ทุกวันเลย
ทุกวัน
ประมาณวันละกี่ชั่วโมง
ว่ายน้ำเหรอคะ
รวมกันหมดเลย
รวมเหรอ3 ถึง 4 ชั่วโมงค่ะ
3 ถึง 4 ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วการรับประทานอาหารครับ
ก็ กินพวกของที่ไม่มีไขมันนะคะ
เช่นอะไรบ้าง
ของมันของทอดอะค่ะ แล้วก็เน้นพวกเนื้อไก่อะค่ะ
โปรตีนเพื่อสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาแทนไขมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคคนต่อมาครับ น้องฟ้าใสสาวสวยเจ้าเดิมนะ
ขอบคุณค่ะ
สัปดาห์นี้เป็นไงบ้างฮะ
สัปดาห์นี้ก็น้ำหนักลดไม่เยอะแต่ก็โอเคกล้ามเนื้อเพิ่มมากกว่าเดิมตั้งแต่แรกที่มา
กล้ามเนื้อเพิ่ม
ค่ะ
วันนี้ มีกิจกรรมฟิตบอล เราเคยเล่นมาก่อนไหม
ค่ะ ฟิตบอล คือไม่เคยเล่นจริงจังแต่ว่ามีไอ้ลูกเนี้ยอยู่ที่บ้านก็นั่งอย่างเงี้ยดูทีวีแต่ก็ไม่ได้อะไร
มีแบบหงายหลังมาไหม
มีหัวฟาดโต๊ะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ออกกำลังกายแบบตามพี่ๆเขาสอนวันนี้ค่ะ
วันนี้รู้แล้วว่าฟิตบอลเล่นยังไง
รู้แล้ว ค่ะ
ความยากง่ายเป็นไงบ้างฮะ
ยากยากกว่า <laughs> ยากกว่าทำแบบโดยใช้ร่างกายตัวเองอะมันต้องทรงตัวบนลูกบอล
ครับ
ค่ะความยากก็คือต้องมีความ balance
หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีวิธีการลดน้ำหนักยังไงบ้าง
ก็สัปดาห์นี้ ก็จะตอนเช้าก็จะว่ายน้ำว่ายน้ำเสร็จเข้าฟิตเนสไปยก weight กลับบ้านนอน
เหมือนที่เพื่อนๆเคยเห็นในแฟนเพจนะเป็นคลิปของเราคลิปของน้องฟ้าใสนะฮะในแฟนเพจหล่อสวยด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬานะฮะ
ใช่ ค่ะ
แล้ว
แล้วตอนเย็นก็ทำเหมือนเดิมทำที่กรมพละให้มาที่เป็นแผ่นนะคะ
อ๋อเป็นคู่มือ
แต่ถ้าเย็นวันไหนเนี่ยหนูกินเยอะก็จะขี่จักรยานสักชั่วโมงหนึ่ง เนี่ยค่ะประมาณนี้
แล้วการรับประทานอาหารนะครับยังไงบ้าง
ก็กินปกติแต่ว่าไม่มีบุฟเฟ่ต์นะไม่มีพวกของมันอะไรพวกนี้แต่ว่าก็กินเยอะตามปกติเพราะว่ากลัวอดแล้วแบบว่ากล้ามเนื้อจะหาย
ครับผมและนี่ครับคือ1สัปดาห์ที่ผ่านมาครับของผู้ประกวดทั้ง3คนครับการรับประทานอาหารการออกกำลังกายครับ สัปดาห์หน้ามาลุ้นกันครับว่าพวกเขา3คนนี้ยังอยู่ใน20คนสุดท้ายหรือเปล่าครับ พบกันสัปดาห์ต่อไปครับ
พี่น้องครับ มาออกกำลังกายกับกรมพละศึกษากันเถอะครับ พี่น้อง รักออกกำลังกายคือจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้ กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลัง คนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทาง ยืดเส้นยืดสายบ้างเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดี คนร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใส มีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัยคุกคามไม่มีอันร่างกายของคนเรา จะ อับเฉากันอยู่ไปทำไม ทำชีวิตให้สดใส สู่ชีวิตใหม่ด้วยการออกกำลังกาย เช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้
โอ้โหนะครับ คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้จะเห็นได้ว่าผู้เข้าประกวดทุกคนนะครับ ลดน้ำหนักกันได้เรียกว่าเป็นกอบเป็นกำนะครับก็อยากให้พวกเราทุกคนนั้นหันมาออกกำลังกายนะครับขยับตัวเล็กๆน้อยๆหรือว่าออกกำลังกายให้เป็นกิจลักษณะนะครับเชื่อว่า หุ่นของพวกเราหรือว่าสุขภาพจะดีขึ้นแน่นอนครับ ทาง คุณสมจิตจงจอหอเนี่ย ผมไปร่วมรายการแกบ่อยแกบอกว่า เหนื่อย สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องออกกำลังกายนะครับนั้นทุกคนนั้นถ้าอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงครับ จะให้ลดน้ำหนักลดอาหารอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ครับต้องออกกำลังกายด้วยนะครับเอาละครับก็สัปดาห์นี้นะครับจะเป็นสัปดาห์ที่5นะครับซึ่ง สัปดาห์ต่อไปสัปดาห์ที่6จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการตัดตัวนะครับ นี่ครับ จาก30คนนะครับ เหลือเพียง10คนเท่านั้นไปดูว่าชาย10และหญิง10จะเหลือใครบ้างวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับผมมันกล้าขวัญแก้วและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับการประกวดโครงการหล่อสวยด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ